มันเท่ากันนะน้ำหนัก1 2 3 4เนี่ย นะน้ำหนักเท่ากัน เนี่ยเราหมุนเอาแบบนี้ก็ได้นะน้ำหนักเท่ากันแล้วก็มันจะดูเนียนตาขึ้น เนี่ยฐานจมูกจากตาเลยจากจมูกเนี่ยล็อกมาเป็นของมาถึงตาเลยเพราะว่ามันจะได้เป็นฐานดั้งแบบนี้ไม่งั้นมันยุบเข้าไปตลอดเนี่ยครูก็จะล็อกมาจากหัวตามาถึงจมูกเนี่ยเป็นเนื้อฐานเห็นไหมแล้วก็ไล่น้ำหนักกะกับตัวนี้ หลังจากนั้นก็เขียนดั้งให้พับเข้าไปนิดเดียวแสงเงาก็มีผลละ เนี่ยครูก็ พับเข้าไป เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ทีนี้ โหนกแก้มหย่อนไปผู้หญิงก็อาจจะ เวลาเราทำมาปุ๊บเห็นไหมมันผ่านมุมปากแล้วเนี่ย เราต้องทำผ่านมุมปากนะจากนี้ เนี่ยมันจะรับเส้นกันพอดีนะหลังจากนั้นก็ค่อยน้ำหนักเกี่ยเข้าไปนุ่มๆ เนี่ยนะเกี่ยเข้าไปมันก็จะเริ่มหายจากตรงนี้ เพราะว่าไม่งั้น มันดูหน้าป้านไปแล้วก็ ฐานจมูกเห็นไหมมันก็ต้องมาจากตรงนี้ ล็อกอย่างนี้ก่อน จมูกก็เขียนกลมให้มันสูงขึ้นมันจะได้ดั้งโด่ง ตัวนี้ต้องโด่งขึ้นนิดเดียว เนื้อจมูกก็ค่อยบิดเข้ามาเฉียงของเราต้อง บิดนะเวลาเขียนจมูกก็ต้องปุ๊บ เนื้อจมูกบิดเฉียงขึ้นไปอย่างเงี้ย เนี่ยไม่งั้นจมูกมันไม่เห็นเนื้อไม่เห็นอะไรพวกนี้ นะครูก็เขียน มันต่ำไปพอมันต่ำปุ๊บมันหลอกตาเรา ดั้งนิดนึงทีนี้ตรงนี้ก็จะ จากตรงนี้ เข้มหน่อยเพราะว่าจากตรงสันตรงนี้พับมาเป็นเหลี่ยมแบบนี้เลย เพื่อจะให้ดั้งดูโด่ง แล้วก็ทีนี้เบ้าตานะเราเขียน เบ้าตามันก็จะเข้มอย่างนี้ เนี่ยเข้มเข้าไปแล้วก็เนื้อ เคลือบมาทั้งตาเลยถ้าครูเคลือบทั้งแนวแล้วตาแค่ไม่มีความวาวเอายางลบไปเนี่ย กรีด reflect กรีด reflect ความวาวตรงตา มันต้องกรีด ดูความวาวฝั่งนี้แล้วก็กรีดฝั่งนี้หน่อย เนี่ยกรีดให้มันเป็นฝั่งเดียวกัน กรีดให้มัน ผู้เช็คตาตาไม่เท่ากันนะเนี่ยสามตามีสามตา ก็ขีดความวาวเป็นแนวเดียวกันหลังจากนั้นก็ หนึ่งตาสองตาตาอยู่นี่เลยจริงๆแล้ว เราก็เขียนตาขึ้นมาตรงนี้ นะตามีสามตาตามันเข้าไปมากไป มันเงา เนี่ยปุ๊บ เขียนตามีสามตานะ หลังจากนั้นก็เขียนตัว C ปุ๊บ ฝั่งนี้เขียนตัว C กดลง นะเขียนตัว C กดลง อย่างนี้ให้มีความวาว หัวตาจิกลงนิดนึง เนี่ย ตัวนี้เนื้อตา ขอบตาล่างมันจะค่อนข้างสว่างไงอ่อน เนี่ยผมก็เขียนปุ๊บนิดเดียวความวาวของตาฝั่งนี้ก็มีนะ ฝั่งนี้ก็มีนะมีความวาว เขียนตาเขียนซ้ายเขียนขวาพร้อมกัน กรีดความวาวนิดหนึ่ง เนี่ยพวกนี้กรีด แล้วก็ ใส่ลูกตาตามันมาถึงนี่ของจริงๆแล้ว ถ้าดูเนี่ยตรงเนี้ย ตาของเรามัน มาถึงนี่ เห็นไหมเวลาเขียนตามันเข้าไปเร็วมากไป เขียนให้มันดูแล้วค่อยกลมจากตรงนี้ เข้าไปเขียนตาเขียนตัว C เว้นความวาวนิดนึงเขียนตัว C เว้นความวาวปุ๊บแล้วก็ค่อยมาใส่ตาด้านหลัง ใส่ด้านหลังลงนิดนึงเห็นไหม ตรงนี้ก็มาอยู่นี่ เขียนแนววาวก็เขียนเป็นแนวแบบนี้เลย นะเขียนเป็นแนวเส้นเดียวกันแล้วก็ ค่อยเคลือบแสงเงาลงไป แล้วก็หัวตาเห็นไหมตรงนี้จะมีความวาวนิดนึง เนี่ย มีเนื้อตรงนี้นิดเดียวนะ ส่วนฝั่งนี้โดนแสงก็จะโดนตรงนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ถู ตรงนี้เรา ทีนี้ตรงนี้มันอยู่ฝั่งแสงมันไม่ต้องเข้มมากก็ได้เนี่ย มันเลยดูตาย้อยไง เห็นไหมตามันดูฝั่งนี้มันดู มันไม่น่าเข้มมากเพราะว่ามันโดนแสงก็เขียนจิกจากมุมตามา เขียนความกลมของตาก็เขียนเข้าไปขอบให้มันดูกลมหน่อยแล้วก็ นะเขียนตาปุ๊บ ทีนี้ฝั่งนี้ก็เขียนนิดเดียวพอแต่หัวตาชัดเจน แล้วก็ เห็นไหมเนื้อตรงนี้ จริงมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยขมับผมมันจะต้องมาอยู่ตรงประมาณตรงนี้ มันเลยป้านออก เนี่ย เขียนตรงนี้ก็เบาเข้ามา เบาตามนี้ ครูต้องดูเช็ครับกัน ดั้ง ล็อกแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ คิ้วต่ำไป คิ้วสามมิติบ่ เนี่ยเขียนคิ้วก็เขียนหัวคิ้วหน่อย เนี่ย เห็นไหม เขียนหัวคิ้ว อ๋อ เนี่ยปุ๊กก็ต้องเขียนหัวคิ้ว เดี๋ยวเขียนหัวคิ้วอ่อนมาด้วยเห็นไหมเขียนหัวคิ้วมาแบบเนี้ย อ่อนๆเนี่ยเห็นไหมมีนิดเดียวหัวคิ้ว เนี่ยแล้วก็เขียนพับมาเนี่ยตาจะได้สมดุลกัน ทีนี้ นะมันนิดเดียวก็มีผลกับงานครูก็ใส่ ดั้งก็ เนี่ย จมูกโด่งก็ให้เขาหน่อย เนี่ยแล้วเขียน ตรงนี้ก็จะมี ความสว่าง เนี่ยอย่างนี้ก็ถูหน่อยปุ๊บ ไหนมันดูสว่างเหมือนกันรับกันนิดหนึ่ง ตัวนี้นิดเดียว มันช้ำกระดาษมันก็จะเป็นรอยบุ๊บยุบยุบเนี่ยแต่ที่แน่ก็ นะครูก็เขียนให้ realistic มากขึ้นตรงหัวตานะ ต้องเห็นชัดเจนหัวตา เปลือกตาบนทับเปลือกตาล่างก็เขียนลงมาปุ๊บกดน้ำหนักมาไกลๆเปลือกตาก็ทับเปลือกตาล่างก็เขียนเห็นไหมเขียนให้มีเปลือกตาล่างทับหน่อย ก็ค่อยเบ้าขึ้นมา ทีนี้ตัวนี้ ทีนี้เราก็ดูดีๆนะ บางทีตาเรามันเข้าไป ตีบโพดก็ใส่ออกมาหน่อย กระดาษมันช้ำเลย ให้มันเห็นแบบลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแสงเงานะไล่มา เนี่ยมันต้องรับเส้นกันแบบนี้เลยอันนี้เราลบหลายรอบเลยใช่ไหม
ไม่ครับ เราแค่พอ ตามันเติม เรื่อย
เปียกเหงื่อมั้งเนี่ยครูว่าเนาะ
ๆไม่อะ
เหรอ
ใช่
ทำไมมัน ดู
แต่มันช้ำอะคือมันช้ำข้อศอกนั่นแหละแบบ
ฮะ เพราะว่าไม่งั้น มันโดนแอร์โดนอะไรเปล่าวะกระดาษพวกนี้มัน เดี๋ยวรอบหน้าครูซื้อนั้นมาด้วยดีกว่า
สวยเลย
เนี่ยเราก็เขียนเห็นนะคิ้วก็มีหัวคิ้วนิดนึง แล้วก็เขียนแนวความวาวตาเนี่ยต้องแนวเดียวกันเนี่ย แนวเดียวกันแนวเดียวกันอย่างเงี้ยเพื่อให้ตามันดูเห็นนะมันดูตามันดู คือกระดาษมันเขียนแล้วมันย่นไง แล้วก็ มันก็ลบมากไม่ได้หรอกพวกนี้ ฮะ ตาเป็นผีเลย อ่ะ นิดเดียว
เงียบเลย
โคตรสวย
ทีนี้เราก็ แต่ง
มีชีวิตเลย
ฝั่งครูมันเห็นอันนี้ไงมันเห็นความวุบวับวุบวับมันอ่ะพอหน่อยนึงทีนี้เราก็แต่ง ให้มันเข้มหัวคิ้วเนี่ยมีหัวคิ้วนิดนึงด้วยพวกอย่างเงี้ย พอทีนี้ เห็นไหมมันย่นเนี่ย <laughs> ดั้งอย่างเงี้ยมา ปากเบี้ยวเนี่ย ถ้าดูอย่างนี้ปากมันเบี้ยวด้วยนี่ เราก็ให้มันดู center หน่อยนะถ้าดูอย่างนี้ปุ๊บมันเหมือนมันเบี้ยว ไม่ตรงอย่างนี้เราก็เขียน ฝั่งนี้ด้วยเด้เปิดเพลงด้วยก็ได้เด้ เนี่ยให้มันตรงกันหน่อย เนื้อมุมปากมาอีก เนี่ยมันต้องมีเนื้อมุมปากหน่อยเวลาเขียนปุ๊บเนื้อมุมปากบิด เนี่ย แล้วก็ อย่างตรงเนี้ยมัน หน้าเรามันร่องลึกไงตรงเนี้ย ใครวะเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
ไม่ยิงปันว่า
ไม่ไปวะ
ถ้าอย่างนี้เราให้มีเนื้อ ปานวาดบ่ ปากตรงนี้หน่อย เนี่ยให้มันตรงหน่อยมัน center เช็ค center มันนิดหนึ่งแล้วก็ข้างเนี่ยอันนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยปึ๊บ นี่ ครูก็ไม่รู้ว่ามันใครไงก็สอยอย่างนี้เลย
มันมากใครแสดง
อืม
อย่างนี้แล้วก็
ไม่รู้จักชื่อมัน
ครูก็เดี๋ยวก็เก็บอีกนิดนึงครูเนี่ยตาพวกเนี้ยมันย่นไปหน่อยนึงเนี่ยมันมองไม่ตกใจหมด ทีนี้เราก็ reflect แสงก็ยังใส่อยู่ ทำเป็นแนว เวลาทำแสงเงาทำเป็นแนวหน่อยปึ๊บ มันมองไม่เห็นเลยนี่มันเงา ทำเป็นแนว เนี่ยแสงเงามันก็ระดับแนวเดียวกันนะถ้าไล่ดูมันจะต้องเป็นแนวเดียวกันนะนี่
มา
ไล่ดูแล้วมีลายผมเนี่ยนะอย่างเงี้ยก็มีลายผมหน่อย เนี่ย อย่างเงี้ยก็ลายผมใส่เข้าไปหน่อย ให้มัน ไม่เกลี้ยงไป ใส่หูเคลือบลงไปอีกด้านหลังอีก เราเคลือบลงไปนิดนึงหน่อย มันลอยแข็งด้านหน้าแล้วก็เคลือบลงไปนิดนึง ตุ้มหูก็มีความวาวก็ใส่กรีด
กูไม่ไป
เอาเลย พี่แซมไม่มาดีหรอนี่ว่าจะไปยังไง
ฮะ
นี่
เดี๋ยวเรา
แล้วก็
นี่
เอาเลย
เอาเร็ว พรุ่งนี้เรา
บอกช้าไป
ระดับชาติเลย
บอกตอนดึกดึกดึก
ทีนี้ ผ้าใบเราผ้าใบ
เดี๋ยวให้
เนี่ยผ้าใบเราพยายามอย่าไปตัดขอบเนี่ยสมมติว่าครูทำผ้าใบมันทับกันเขียนมาปุ๊บทับไปก่อน เขียนทับ เนี่ยทับก็ทับไปก่อนเลย ตุกสัน แล้วก็มีสันการพับ อย่างเงี้ยสมมติว่าทำให้มันทับกัน ไม่ตัดขอบปุ๊บ ซ้อน พวกนี้ นี่ ลายผ้าดึงความตึงของลายผ้าเนี่ย มันตึงไงผ้าเนี่ย เรากรีดเป็นลักษณะแบบนี้ก่อน
เดี๋ยวคนนั้นต้องหาลุงเข้ม
ให้มันดูเอามากรีดอย่างเนี่ย แล้วก็เกลี่ยนิดนึง มันโดนเหงื่อโดนไอ้ตัวนี้เนี่ย ถูปุ๊บ ตัวนี้ก็ สบาย แล้วก็ ปุ๊บก็ กรีดอันนี้หายตัวนี้จริงๆคอมันเป็นลักษณะกลมลงมาแบบนี้ก่อน จากหูลงมาแบบนี้ก่อนหลังจากนั้นบ่าเนี่ยมันถึงจะอ้อมลงมาตรงนี้ ตรงนี้มันเว้าเข้าไป แล้วก็หัวไหล่อยู่แค่ตรงนี้พอ ผู้หญิงก็จากสัดส่วนตรงนี้ดึงลงมาปุ๊บ หลังจากนั้นก็เขียนมาตรงนี้ใบหน้าเนี่ย พลิกมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ หัวไหล่ก็เขียนกลมๆก่อน หัวไหล่ใหญ่ไปหัวไหล่สูงไป จริงๆมัน เขียนหัวไหล่ก็อาจจะใช้วิธีแบบนี้คือ คออย่างนี้ก่อนนะคอเป็นท่อนก่อน คอเป็นท่อนปุ๊บตัวนี้ก็เป็นคอ เนี่ยเอ็น คอตรงนี้ปุ๊บผ้าใบก็ค่อยมาปก เรามีผ้าสบายปกก็ค่อยปกเข้าไปแต่ทีนี้ ตรงนี้นะมันถึงมัน เนี่ยจะมารับกันแบบนี้ไงจะมารับไหปลาร้า ออกไปแบบนี้แล้วก็ในไหปลาร้าตรงนี้ก็จะเป็นหัวไหล่ หัวไหล่จะอยู่แบบนี้ หัวไหล่เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็ผ้ามันกินหัวไหล่ไป เนี่ยจริงๆอันนี้จะเป็นส่วนหัวไหล่ด้วยเนี่ย เพราะว่าหัวไหล่จะอยู่ตรงนี้ นะผ้าก็จะอยู่ เข้ามาตรงนี้ ผ้าปุ๊บ เนี่ยหัวไหล่ก็ต้องให้เห็นหน่อยหนีบกันไงแต่ว่าที่แน่ก็ ไม่ขึ้นไปสูงขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าไหล่ผู้หญิงเนี่ย ก็เช็คอย่างนี้ก่อนก็ได้ปุ๊บเนี่ยใบหน้าปุ๊บจากตรงกลางเห็นไหม เท่าใบหน้า เราวัดสัดส่วนตัวนี้ดึงออกมาเนี่ยจะได้เป็นไหปลาร้าแล้ว จากตรงนี้ พลิกมาแบบนี้มันจะเป็นหัวไหล่แล้วก็ตีแนวแบบนี้หลังจากนั้นก็เขียนอย่างเงี้ย เพราะว่าจะต้องวิ่งเข้าหาไหปลาร้าแบบนี้เห็นไหมหัวไหล่ หลังจากนั้นก็คอเนี่ยจะกลมมาแบบนี้ เป็นคอจะวิ่งมาที่ไหปลาร้า แล้วหลังจากนั้นก็บ่าใช่ไหมก็จะค่อยมาชนหัวไหล่ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นลักษณะแบบนี้ด้านหลังนี่ก็จะเป็นผม มันเลยทำให้งานดูหัวไหล่หายเนี่ย ผมก็ค่อยมาใส่ตรงนี้ นี่ตรงนี้มัน อันนี้ก็ ไม่ให้มันมีตรงนี้ หน่อยเดียวพอตัวนี้เห็นไหม ก็เขียนแค่อย่างนี้ก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยรอยยับเข้าไปที่ซอกรักแร้ ก็เกลี่ยให้เนียนค่อยรอยยับมีแสงเงาตรงนี้หน่อย คอ แล้วก็ทีนี้กรีดไปที่สันผ้าเกลี่ยเนียนแล้วกรีดสันผ้าหน่อยเดียวปุ๊บ เนี่ยอย่างเงี้ยกรีดสันผ้านิดเดียว ใส่สันผ้าไว้หน่อยฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อารมณ์ทับซ้อน การเขียนฟิลพวกอย่างนี้แหละ ผมทำไมมันของเราถูซะมันเลี่ยมเลยเว้ย อีมันถูอย่างนี้เลยเหรอ หรือเราต้องใช้ดินสออีอีกตัวหนึ่งไหมเป็นแป้งๆครูเขียนครูไม่เป็นเลี่ยมแบบนี้นะหรือว่าเป็นข้อกระดาษวะ
มันก็ด่า
ใช่ไหมกระดาษมันชื้นนะนี่
ถูๆแป๊บเดียวมันก็อันนี้แหละ
กระดาษชื้นถ้าว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันต้อง มันจะเป็นเหมือนกระดาษแก้วเลย เนี่ยมันชื้นนะเนี่ยครูว่าขีดมันชื้นเพราะว่าเราเอาไว้ตรง ไหนวะตรงโดนแอร์ไม่โดนนะ
อยู่ไกลเอ
มือ แขนท่อนบนจะมีใบหน้าครึ่งนะสมมุติว่าเราทำมา แบ่งครึ่งกึ่งกลางปุ๊บ อย่างเงี้ยแบ่งครึ่งกึ่งกลาง เวลาเราทำแบ่ง ใบหน้าอย่างเงี้ยจะออกด้านข้างเท่ากันนี่หัวไหล่ ด้านนี้มาฝั่งนี้เท่ากันหลังจากนั้นก็ใบหน้าเช็คแบบนี้ นี่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยลิ้นปี่ จากลิ้นปี่นะ มาถึงสะดือ นะมันก็จะได้สะดือแล้วตัวนี้สะดือหลังจากนั้น หัวหน่าวปุ๊บ เนี่ยอันนี้ก็จะครึ่งหนึ่งประมาณนี้ นะมันก็จะกลายเป็นว่าทีนี้ตัวนี้ แขน ท่อนบนเนี่ย มันจะถ้าตรงๆมันจะเป็นท่อนครึ่ง หนึ่งแล้วก็ครึ่งนะ แขนท่อนบนจะสั้นกว่าท่อนล่างแล้วก็ขีดแบบนี้ก็ได้ มันตีมาปุ๊บกะว่านะกะใส่ตรงนี้ หนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งแสดงว่าจริง จุดพับของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มันแค่หลอกตาไงเนี่ยจุดพับ แล้วก็ค่อยเป็นศอก ขึ้นไป หัวไหล่แล้วก็ไบเซ็ปพวกอย่างเงี้ย คือ แล้วก็พับแบบเนี้ย มันจะพับเข้าไปแล้วก็ เอ็นมือนะก็จะมาเป็นเอ็นมือ ตรงนี้เราดูดีๆเพราะเส้นพวกเช็คพวกเนี้ย นี่ตัวนี้ เข้ามา มือบิดเป็นสัน แล้วก็เขียนมือเขียนเป็นเหลี่ยมแบบนี้ก่อนก็ได้หลังจากนั้นเขียนกระดูก ตีมาเป็นสัดส่วนปุ๊บตรงนี้ หลังจากนั้นตรงนี้มาก็ลากมาอีกตรงนี้สัดส่วน2 ใน 3ค่อยๆพับลงไง เนี่ยมันก็จะเข้าเท่ากับว่านิ้วค่อยๆพับมาแบบนี้ พวกนี้แล้วก็ตรงกลาง3 นิ้วก็จะไปรวมกัน โอเค มือ ก็เขียนกระดูกปุ๊บ เขียนสันมือ มีความหนาเนี่ยมีความหนาตรงนี้ด้วย หลังจากนั้นก็ นิ้วกลางเขียนกระดูก แบ่งครึ่งยกมาครูยกมาก็จะอยู่ประมาณนี้ เขียนกวาด เนี่ยนะ มันต้องกวาดนิ้วไปแบบลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็กวาดอีก เหมือนเราเขียนเป็นบล็อกก่อนโครงสร้างก่อน ค่อยๆบล็อกมา แล้วก็นิ้วก้อยพับเห็นนิดนึงนี่ มีความหนาเขียนความหนา เอ็นกระดูกไปรวมตรงกลาง เนี่ยเห็นไหมกระดูกไปรวมตรงกลางหลังจากนั้นก็ ข้อกระดูกปุ๊บมันจะวิ่งมาเป็นเนื้อ ตัวนี้ เนื้อจะวิ่งมาแบบนี้ ปุ๊บแล้วก็บิดขึ้นไปหัวไหล่ ลงมาปุ๊บค่อยๆเนี่ยบิดเข้าไป ทีนี้ ผ้าระวังตัวลำตัวเห็นไหม มันจะหลอกตัวแล้วปุ๊บผ้ามันจะอ้วนไปนะจริงๆเข้ามาอีกด้วยนี่เพราะว่าหัวไหล่ตรงนี้เส้นแกนกลางจริงน่าจะเข้ามาเป็นรอยพับของตัวม้วนไปด้านหลัง เนี่ยครูว่ามันจะหลอกตัวเราให้ดูอ้วน เนี่ยตัวเนี้ย พับเข้าไปหน่อย ตัวจะค่อยๆพับอย่างเงี้ย เข้าไปประมาณนั้น เนี่ยตัวนี้มันดูออกมามากละ เนี่ยถ้าเบาก็เบาประมาณนี้ก็ได้ที่แน่ก็เช็คกระดาษมันเป็นเหมือน ชุ่มๆนะไป พอ วาดอีกโอ้ยสวยอยู่ได้ขนาดเนี้ย ทีนี้เราท่องแบบนี้หน่อยอนาโตมีแบบเป็นชิ้นนะ ชิ้นตาชิ้นอะไรพวกนี้มันเล็กไงมันทำให้เราเขียนยากจริงๆซูมภาพไว้นะเหมือนที่เขาเป็นรูปอะซูมตาแบบวาดตาหลายๆมุม หน้าหนึ่งนะเอาแต่เฉพาะตาเลยเขียนรายละเอียดใช่ไหมท่องไงเขาเรียกว่าท่องอนาโตมีแล้วก็วาดมืออย่างเงี้ยแล้วค่อยมาประกอบกันเพราะไม่งั้นเราเมคยากมันเล็กกระดิกนิดเดียวก็นั้นแหละ โอเคทีนี้เราก็เอาอีก ไปอยู่โอ้กระดาษเดี๋ยวคุณไปซื้อพรุ่งนี้เลยมีตังค์ไหมไอ้สีขาวอ่ะใช่ไหมไปซื้อมอไซค์ดีกว่า ฮะ ไป ฮะ
ซื้อมอเตอร์ไซค์
ซื้อมอไซค์พวกเราขี่หรือมีซี เอากดถ่ายอยู่